สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เข้ากะสอง <laughs> กะสองกับโซเฟอร์สาวค่ะ เดินทางจากศรีราชาชลบุรีนะคะ ไปที่อำเภอหยังเกาะอ้าย เกษตรวิสัยบ่ เกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ห้าร้อยกว่ากิโลจ้า ตอนนี้กำลังสิเข้าโคราชบ่นะคะ เพราะว่าเราแล่นตาม จี พี เอส ขอกำลังใจให้ด้วยนะครับ พี่น้องเบิ่งทางซอยกันเด้อ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดทางซื่อใด ต้องได้มากลับรถ มื้อแลงนี้เริ่มทำการแสดงสองทุ่มเป็นต้นไปจนว่าฮอดตีห้า ตีห้าหกโมงพู้นล่ะนะคะ เพราะว่ามื้อแลงนี้มีไลฟ์สด น่าสิอยู่ที่ อี พี ที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ แล้วก็มีรับเชิญเป็นซอแอนอรดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงเมียหัวหน้าก็มาเด้อค่ะ ผู้ใดถามหาหั้น โปรดมาจอยกันนะคะ ป๊าด อิหยังแน่น่ะ อ้ายบักทุเรียน
โอ้ย
ช่างน่าสนใจเหลือเกิน รถก็สิเป็นหลายๆ ซื่อใดบุ ตั้งแต่อยู่ปั๊มน้ำมันแล้วก็เป็นรถจอดหลายๆ คือจั่งมันเทศกาลอิหยัง บ่น่าจะเทศกาลแต่ว่ารถเยอะ เราก็ค่อยไปค่อยมา เมื่อคืนนี่อยู่ศรีราชานี่เลิกตีหนึ่งก็เก็บของแล้วก็ค่อยเดินทางมาก็บ่ได้ฟ้าวปานใด ค่อยขับมา แล้วก็จอดพักเป็นระยะระยะ แล้วก็เปลี่ยนกันขับ เข้ากะสองกับแนนวันญาพร เปลี่ยนเหลิมชัยก่อน เหลิมชัยขาลอยแล้ว เราก็มีพักรถบ้าง พักคนบ้างนะครับ คันเหยียบอย่างเดียวก็เลยโตนรถ ตัวแนนนี่ได้นอนแล้ว เพราะว่าว่าแต่ขึ้นรถได้นี่หลับ หลับอย่างเดียว บ่สนโลกอิหยัง หน้าที่หลักคือนอน หน้าที่รองคือกิน ชึบ ชะลอ เขาสิเฮ็ดอิหยังวะ เฮ็ดทางอันนั้นติ ทางลอยฟ้า <laughs> เขาเอิ้นว่าหยัง ทางลอยฟ้า นี่แหม เอาน่า
สะพานข้ามน้ำ
อืม
สะพานข้าม
แบบว่าบ่ต้องบ่ต้องแบบเป็นสี่แยกไฟแดงจั่งซี้แหม คือแบบเลนซ้ายขวาก็แล่นทางล่าง ทางเทิงก็แล่น แล่นตัดกันจั่งซี้ก็บ่ต้องติดไฟแดงแม่นบ่ แล้วง่ายบ่บุแหล้ว หรือเขาเจ้าเฮ็ดทางรถไฟ ทางรถยนต์นี่ล่ะเนาะ บ่น่าจะไฟ เราก็ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง บ่รีบค่ะ แต่ว่าต้องทันเวลางาน อีกจักกิโลวะ อีกสองร้อยกว่ากิโลฮอดงาน <coughs> แล้วก็มื้ออื่นก็อยู่ร้อยเอ็ดอีกติอ้าย <coughs> แล้วก็วันที่หกเราก็พักวงมื้อหนึ่ง แล้วก็วันที่เจ็ดก็น่าจะอยู่ขอนแก่นบ่ คันจำบ่ผิด
โคราช
ฮะ โคราชติ เออ <laughs> วันที่หกพัก วันที่เจ็ดอยู่โคราช แล้วก็ยาวไปจนฮอดสิบสามกับสิบสี่เราก็หยุดพักให้สมาชิกได้กลับเมือเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ช่วงเดือน เอ่อ เดือนพฤษภาเราก็สิมีมื้อพักอยู่สามสี่มื้อนี่ล่ะ ที่เป็นมื้อพักวง เด็กน้อยเราก็สิได้หายใจจักหน่อย ค่อยเป็นค่อยไป หลังจากที่ออกงานยาวมาแต่ละเดือนคืองานเต็มเดือนเต็มเดือนนะคะ อันนี้มันก็สิเริ่มห่างแหน่แล้ว เพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงปลายฤดูกาล มื้อแลงนี่ก็บุญบั้งไฟเดะ เห็นตามโปสเตอร์ว่า ป๊าด บุญบั้งไฟแล้วติ คือไวแท้ มันสิเข้าเดือนหกแล้วบ่
จัง จังเราก็สงกรานต์เด้
เออ คือจั่งว่าหากะสงกรานต์นี่ล่ะ
กับปีใหม่
หรือว่ามันเป็น มันสิเข้าเดือนหกแล้วสิได้ มันก็สิเป็นบุญผะเหวดแหน่ บุญนี่แหน่ ชึบชึบ รถเยอะจุงเลย ติดไฟแดง เด้ป้ายโคราชขอนแก่น เลี้ยวขวาไปโชคชัย โชคดีมีชัย โชคชัยมีงัว ไกลไปไกลมาบ่เคยแวะจักเทื่อ ข้อยอยากลองแวะเบิ่งอยู่เดะ อั่น ไปเบิ่งอั่นงัวไปเบิ่งอันนี้แหม แล้วก็ไปซื้อพวกนมพวกอันนี้แหม นมอัดเม็ด
ไอศกรีมนมจ้ะ
เออ อยากไปแบบ อยากไปเลาะชิมเลาะอันนี้เบิ่งน่ะแหมจักเทื่อหนึ่ง อ่า ไฟแดง ไม่รอเราเลย โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ขับรถไปเรื่อยๆ ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวฮอดงานแล้วสิมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเด้อจ้า บ๊ายบาย